สวัสดีนะทุกคน ตอนนี้เราก็ใน Minecraft Datapack เอาชีวิตรอด และของกับบล็อก เราก็ได้ของที่ทั้งโกงทั้งโหดได้ จะเป็นยังไงนะคะ ถ้าอย่างเงี้ยเราลองเข้าไปเล่น Datapack ตัวนี้กันเลย และก็ก่อนอื่นเปิดมาเนี่ย เราก็จะต้องเอาชีวิตรอดโดยการตัดไม้กันก่อนเนาะ เราก็ได้ใส่ mod ที่เป็น mod ตัดไม้ลงไปค่ะ มันก็จะทำให้เราเนี่ยตัดไม้ได้เยอะขึ้นแล้วก็เร็วขึ้นนะคะ เพราะว่าใน Datapack ตัวเนี้ยมันจะเป็นจะต้องใช้ไม้ไปแลกของอย่างเยอะเลยค่ะ
อย่างนี้ต้องถางป่าให้เรียบเลย ไม่ให้เหลือสักต้นเดียวนะ
อันนี้ก็จะถางได้แล้วนะ เพราะว่าเอาใส่ mod ตัดต้นไม้ลงไปละ อันนี้เดี๋ยวเราก็จะต้อง craft อุปกรณ์ยังชีพเบื้องต้นกันก่อนนะคะ แล้วเราก็ต้องไปขุดหินกันต่ออ่ะนะพี่แค่มาช่วยตัดไม้ก่อนเร็ว เดี๋ยวเขาจะต้องไปขุดหินต่อแล้วนะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วขอขวัญหน่อย
มอนนี่ตัดไม้สบายหายห่วงอะ
ว้าวดูดิต้นไม้หายทั้งต้นเลย
เดี๋ยวเราก็จะ craft พวก pickaxe อะไรพวกนี้กันก่อนนะ แล้วก็เดี๋ยวลงไปขุดหินกันเลย หินก็จะใช้ไม่เยอะนะคะ เพราะว่าจะทำเป็นเตาเผาอะพอเนาะก็แรกๆเนี่ยเราอาจจะต้องใช้ของที่เป็นของปกติพื้นฐานไปก่อนนะ พอเราแบบว่าหาของให้สักพักแล้วเนี่ย ถ้าเราได้ item ของ Data Pack มาแล้วของเราก็จะอัปเกรดแบบก้าวกระโดดเลยนะ ก็หลังจากที่เราได้หินจนพอแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราก็จะมา craft พวกอุปกรณ์ยังชีพหินกันกันเลยนะคะ ก็นี้ก็จะเหมือนเดิมนะ ก็จะมีขวานหิน pickaxe หินนะคะ แล้วก็ดาบหินค่ะ เอาล่ะ แล้วก็ต้องมีเตาเผาด้วยนะ
แล้วก็ไม่ลืมที่จะให้พี่เคนด้วยนะ นี่แหละเอาลักไม้ไป
อันนี้เดี๋ยวเราก็จะต้องใช้ล็อกไม้อย่างเยอะนะคะ เพราะว่านอกจากจะใช้ล็อกไม้แล้วเนี่ย ก็ต้องใช้ emerald ด้วยนะ เพราะว่ามันจะต้องใช้ emerald ในการแลกของกับบล็อกค่ะ
แต่ตอนนี้ต้องรีบหาข้าวกินละอ้อม หิวอีกแล้วเนี่ย เล่นแป๊บเดียวเอง
คือปกติอะถ้าเราแบบซื้อขายแลกของเนี่ยเราก็จะแลกกับคุณชาวบ้านใช่ไหม แต่อันนี้เราจะแลกกับบล็อกแทนนะคะ ซึ่งเราก็จะได้ของแปลกๆมาใช้ใน Data Pack เนาะ
เย้ในที่สุดเราก็เจอหมู่บ้านแล้วชิโอ หาหวีกินดีกว่า ขนมปังจ๋า
ตอนนี้ก็มาถึงหมู่บ้านกันแล้วนะ เราก็จะต้องหาพวกอาหารกันก่อนนะคะ ตอนแรกๆเนี่ยก็ยังไม่มีอาหารดีๆกินเนาะ เราก็จะกินแค่พวกผักผลไม้แล้วก็ขนมปังไปก่อนนะ
ว้าวหมู่บ้านนี้ดีจังเลยอ่ะ หวีเต็มเลย เดี๋ยวได้ไปขายกันนะ เราต้องใช้ emerald ด้วย
ดูดิกล่องนี้มันมีเหล็กให้เราเปล่าวิมี emerald เม็ดนึงก็ยังดีนะ
ตั้งเม็ดนึงเนี่ย
เดี๋ยวต้องเอาของไปขายล่ะ ก็ต้องเอาพวก wheat ไปขายก่อนเนาะ นั่นไงเราเจอ golem แล้ว เราต้องการเหล็กจาก golem นิดหน่อยนะ
<laughs> นั่นไงเดือดร้อนคุณโกเลมอีกแล้ว
มาเร็วคุณ golem มาเลยมาเลย มานี่มานี่มาทางนี้นั่นอะไรนั่นอะไรอย่างนั้น เราต้องการเหล็กนิดหน่อยนะคุณ golem นะ
อย่าทำไข่อย่าทำไข่
ต้องทำแรงๆใช่เปล่า
เดี๋ยวคุณโกเลมไม่
โอเคได้เหล็กมาแล้ว
ขอบคุณสารเหล็กนะ เดี๋ยวเจอกันใหม่
<laughs> นิดหน่อยนิดหน่อยแล้วก็ใช้เหล็กนิดหน่อยเนาะเฮ้ยตอนนี้ค่ำแล้วล่ะเราต้องนอนพักก่อนก็อันนี้ก็จะเป็นคืนแรกของเรานะที่เราแบบว่ายังไม่ได้ของอะไรติดไม้ติดมือมาสักเท่าไหร่เลยแหละ
เฮ้ยคุณชาวบ้านหลับไป อ่า หลับแปลบ
ตอนนี้เราก็เผาอาหารทิ้งแล้วเนาะ เดี๋ยวเราก็จะเอาเหล็กนะคะ เอามา craft เป็นถังน้ำกันก่อน แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะ craft pickaxe กันก่อนนะ จะได้มีไว้ตอกพวกแร่ไง เพราะว่าต้องเอาแร่นะคะมาอัดเป็นบล็อกอีกทีนึง แล้วก็เดี๋ยวเราจะทำดาบเหล็กกันก่อนเนาะ เดี๋ยวอีกหน่อยเนี่ยเราก็จะมีของที่เป็น Data Pack จะเป็นของแปลกๆดีๆมาใช้นะคะ เราก็กล่าวว่าถ้าเราได้อาวุธแปลกๆจาก Data Pack มาเนี่ย เราก็จะไปใช้สู้กับมังกรกันด้วยเนาะ
ฮะจริงดิเราจะไปเป็นอาหารมังกรกันเหรอวันนี้
เราจะใช้อาวุธที่ได้จาก Data Pack เนี่ยไปฆ่ามังกรกันนะ หรือว่าไปตบมังกรเล่นดี <laughs> โอเคได้ท็อตมาแล้ว เพราะว่าจะต้องลงเหมืองนะคะ ไปหาพวกแร่ amethyst กันด้วยเนาะ เดี๋ยวเราก็จะเอา wheat มาขายให้คุณชาวบ้านก่อนนะ เราก็จะขายให้หมดเลยแหละ มีเท่าไหร่ก็ขายให้หมดหน้าตักเลยนะ
โอ้คุณชาวบ้านขี้เหนียวจังเลยอ่ะขายแพงจุง
เฮ้ยราคานี้แหละ เราจะได้ emerald มาแล้ว เอาแล้วนะ เราจะเริ่มกันแล้ว อันแรกค่ะ เราจะต้องเอา emerald เนี่ย เอาเข้ามา craft กับบล็อกไม้แบบนี้นะคะ เราก็จะได้ trading gem มานะคะ ตัว trading gem เนี่ย เราจะต้องใช้คู่กับขนแกะก่อนนะ เราจะใช้ trading gem นะคะ โยนเข้าไปในขนแกะค่ะ
เฮ้ยมันฟิวชั่นกันแล้ว
มันก็จะเป็นการแลกของจากบล็อกค่ะ เราก็จะใช้ emerald เนี่ยมาซื้อของจากบล็อกได้เลยเนาะ แต่ว่าของเนี่ยบางอย่างมันก็จะแปลกๆไปนะคะ เราก็จะได้ของที่ทั้งโกงทั้งโหดมาด้วยล่ะค่ะ
ฮะซื้ออะไรได้อ่ะ
อันนี้ได้หัวแกะมาก่อน
อ้าวเฮ้ยไปซื้อหัวมาทำไมน่ากลัว
ก็เอาแค่นี้ก่อนเพราะมันเป็นขนแกะไง
เฮ้ยสสยองอ้อมอ่ะอ้อมเป็นฆาตกรฆ่าแกะดูดีถือแต่หัว
เฮ้ยเขาว่ามันน่ารักดีนะว่าเป่า
แล้วตัวไปไหนอ่ะ
นี่มันมีความสามารถอย่างนี้เจ้าหัวแกะเนี่ย เราก็สามารถที่จะเสกพื้นค่ะเป็นพื้นพรมสีได้ค่ะ แล้วก็เดินลอยไปไหนก็ได้แต่เดินไปที่ไหนก็ได้นะ
ว้าวนี่มันสะพานสายรุ้งสุดยอด
ที่เราอยากจะไปนะ
ลงลาวาไปเลย
<laughs> มันก็จะเหมือนคล้ายๆกับว่าเราจะเดินบนอากาศได้ยังไงอย่างนั้นนั่นแหละ ดูดิสะดวกสบายดีออก มีความรวดเร็วดีนะไม่ต้องข้ามเขา เดี๋ยวเราก็จะไปหาประตู Nether หรือว่าประตูนรกกันนะคะ เพราะว่าเราต้องไปหา soul sand กันต่อค่ะ แล้วก็ต้องไปหา blaze แท่งไฟกันด้วยนะ
นั่นไงเจอแล้วโชคดีจุงเบย
เอาเจอแล้วประตู Nether ลงตรงนี้นี่แหละ
แล้วก็ตกตายแอะ
<laughs> ลงน้ำดิ
เฮ้ยนั่นไงมีบล็อกทองพอดีเลย
นี่ไงบล็อกทองที่เราต้องแลกของ เอาว่าเรามาดูของในกล่องกันก่อนเนาะ มี flint แล้วก็มี obsidian ที่เราใช้นั่นแหละ
ว้าวชีวิตดีดีแล้วทำไงอ่ะ
ก็จะเอา Trading Gem เนี่ย เจ้า gem สีน้ำตาลเนี่ย เอาเข้าไปแลกกับเจ้าบล็อกทองอะเนาะ เดี๋ยวเราดูดิว่าเขามีอะไรขายมั่งเอ้ย มันมีคล้ายๆกับเหรียญ coin ขายด้วยอ่ะเอ้ย น่าสนใจอันเนี้ย
เหรียญอะไรอ่ะเหรียญช็อกโกแลตหรือเปล่า
เหรียญ lucky block
ฮะจริงนี่
ใช่ใช่ ถ้าเวลาเราแบบคลิกที่พื้นน่ะ มันก็จะ random ของแปลกๆของดีๆมาให้เรา โดยเฉพาะของ enchant นะนะ
โอ้ว้าวว้าว
มันก็จะมีพวกชุดเกราะเพชร เอนชง enchant อะไรอย่างเงี้ย แครอททอง แล้วก็มีพวกแอปเปิลทองให้เราอ่ะ
เดี๋ยวจะเป็นดาบสองคมเหมือนกันนะเพราะว่าถ้าเกิดเปิดได้เกลือนี่เลือดลดเลยนะระวังตายนะอ้อม
แล้วเขาก็ให้แร่มาด้วยอ่ะดูดิ
กินไปกินมาตุเย่นะ
แร่เป็นบล็อกเลยนะ มีทั้งแร่บล็อกเพชรนะ แล้วก็แร่บล็อก emerald เนาะ
ว้าวดีจุงเบยไม่ต้องมานั่งหาของแล้ว
เอาเฮ้ย เผลอใส่ไปแล้วลืมดูว่ามันมีคำสาป
ฮะอยากถอดไหมอ้อมพี่เคยจัดการให้ได้นะ
แต่ถ้าถอดก็ต้องตายก่อนนะ
เดี๋ยวเจือนเลย <laughs> ไม่ให้เจือนซะดีๆ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอาเหรอว่า
เกรงใจพี่เคนถือว่าใส่ไปแล้วละกัน
แย่จุงเบยอ่ะนึกว่าอยากถอดนะ
ตอนนี้ต้องหาของดีๆก่อน เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องไป Nether กันเนาะ พี่เคมีความรู้สึกเหมือนกับแบบว่ามันเจ็บๆปะ แบบว่าทุกครั้งที่เราเปิด coin lucky block กันเนี้ย มันจะมีความรู้สึกเหมือนเราเจ็บๆคันๆนิดๆนะ
ก็บอกแล้วว่าอย่าเกลือถ้าเกลือไปเกลือมาในตู้เย็นได้ง่ายๆเลยนะ
เหมือนมีคุณชาวบ้านเขามากดเราอยู่ข้างๆ <laughs> โอเค หลังจากที่เราเปิด coin lucky block เนี่ยจนเราพอใจแล้วเนาะ เราก็จะได้ของที่เป็นพวก enchant มาแล้วนะคะ เสียดายว่ามันไม่มีพวก netherite นะ ถ้ามีพวก netherite ก็จะดีมากเลยแหละ
โอ้ยแค่นี้ก็หรูแล้ว
แต่ว่าถ้าได้ netherite มันก็จะโกงเกินไปนะ แต่ว่าที่สำคัญนะ เราต้องการอาวุธจาก Data Pack มากกว่าเนาะ เพราะว่าถ้าเรามีอาวุธดีๆเนี่ย เราก็ไปสู้กับมังกรได้สบายๆเลยนะ อันนี้เราก็จะมาลองแลกของจากบล็อกเพชรกันดูนะคะ นี่เราก็วางบล็อก diamond แล้วก็ลองแลกของดูนะ โอเค ลองดูดิได้อะไร ฟึบ นี่มาแล้ว อ๋อ เปิดดูกันนะ มันก็จะได้เป็นพวกดาบเพชร แต่ว่า สิบเอ็ดจุดห้า attack หรอ แล้วก็มันยังมีลูกบอลคริสตัลด้วยนะ เราจะลองใช้ emerald กับเพชรนะคะ เอาเข้าไปแลกให้มันได้ดาบเพชรมาเนาะ
ว้าวมันต้องเจ๋งหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ย มันก็ attack บวกแค่นั้นเองอันเนี้ย
ไม่เจ๋งก็เจ๊งอะบอกเลย
แต่ว่ามัน enchant sharpness มาให้เราแล้วนะ โอเค เราก็แลกมาก่อนเนาะ แล้วก็มันยังมีอีกอันนึงที่เราจะต้องแลกขาดไม่ได้เลย อันเนี้ยเราสามารถคลิกขวาเล็งไปที่เป้าหมายได้ มันก็จะเป็นการยิงระเบิดเขาบอกว่า damage รุนแรงมากเลยนะ เราจะลองใช้เจ้าลูกบอลคริสตัล diamond นี่แหละ ไปสู้กับมังกร เฮียลองเปล่า
เออใจเย็นก่อนนะยิงไปทางโน้นโอ้โหเป็นรูเลย
มันระเบิดพื้นได้ด้วย แล้วก็ยิงเป้าหมายกระจุยกระจายได้ด้วยนะ
ว้าวสุดยอดงี้ลงไปถึง bedrock ได้เลยนะเนี่ย
ซึ่งมันก็ช่วยเราขุดเหมืองได้เลยแหละ เดี๋ยวเราจะลงไปลึกๆหน่อยนะ เพราะว่าเราจะไปตามหา amethyst กันเนาะ อืม แถวนี้มันน่าจะยังไม่มีนะ มันต้องหาไปเรื่อยๆก่อน ไม่รู้ว่าเอามันจะอยู่ลึกแค่ไหนนะ อันนี้ยังไม่เจอ เผื่อว่าจะมันจะเจอแร่อย่างอื่น เราต้องการ copper เพิ่มไหมเนาะ เพราะว่าเราก็จะลองแลกของกับบล็อก copper นะคะ นี่ลงไปลงไป นี่ลงไปลึกๆก่อน นี่ไง copper อย่างเยอะเลยอ่ะ เราค่อยไปเผา copper อีกทีเนาะ นี่เราจะลองยิง monster ดู แล้วลองลูกบอลคริสตัลดี โอ้โห
โอ้โหทีเดียวตุยเลย <laughs> โหดเกิน
ทีเดียวก็ตุยแล้วมังกรจะไปเหลืออะไรเนี่ย
แล้วใครจะไปเล่นกับอ้อมมาเนี่ยกดทีเดียวตุยเลย
โอ้โห damage มันทำลายล้างมากๆเลยดูดิ
โหดร้ายเกินเฮ้ยนั่นไง amethyst
อ๋อบอกเลยปังปีนาศไปดูข้างบนนี้ เฮ้ย amethyst เจอแล้ว เราจะไปแลกของกันในถ้ำ amethyst เลยนะ
โชคดีจุงเบยเจอพอดีเลยนะเนี่ย
ก็ตามหานานอยู่นะ เราจะลองแลกกันละกัน ไปดูดิว่ามันจะได้อะไรนะ เฮ้ย มีมงกุฎคริสตัล เฮ้ย มันเป็นมงกุฎ amethyst ซึ่งก็ใช้สาม emerald ในการแลกมาเนาะ เฮ้ย มงกุฎ amethyst เนี่ยเขาบอกว่ามันน่ารักมากเลยนะ แล้วมันก็มี buff ให้เราด้วยแหละ แล้วก็เดี๋ยวเราจะลองใส่ดูเนาะ วิธีการใส่ก็คือจะต้องคลิกขวาอย่างเดียวนะคะ เราจะลองคลิกขวาดูฟึบนี่เราใส่แล้ว
ว้าวสวยจุงเบย
นี่มันมงกุฎ amethyst จริงๆอ่ะเนี่ย มันน่ารักมากเลยนะ มันเป็นสีม่วงๆเนาะ ถ้าเราใส่ปุ๊บเนี่ยเราก็จะไม่หิวปั๊บเลยนะคะ
โอ้อิ่มเลย
ถ้าเรากด shift แล้วก็มันก็จะมี buff เยอะแยะขึ้นมาให้เราทางด้านขวามือค่ะ
โอ้โหมาครบทุก buff เลยนะเนี่ย
ถือว่าใช้ได้เลยนะ เพราะว่ามันใช้ลงเหมืองมันสะดวกมากเลยแหละ
เอาว้าวว้าวชีวิตดีดีไม่ได้แค่นั้นนะเพราะมันกด shift ถ้ามี monster อยู่แถวนี้นะมันจะมี amethyst ล่นใส่หัวด้วย
นี่มันเจ๋งขนาดนั้นเลยนะ ถ้าอย่างนั้นเราก็เผา copper ต่อกันเลยแล้วกันเนาะ เพราะว่าเราอยากรู้ว่า copper เนี่ยมันแลกอะไรได้บ้างนะ อันนี้มันน่าจะเป็น Data Pack ตัวใหม่เลยนะ ที่แบบว่าเรายังไม่เคยเล่นกันมาก่อนเลยเนาะ รู้สึกว่าเจ้าของ Data Pack เนี่ยเขาก็จะแบบเพิ่งทำขึ้นมาใหม่ๆเลยนะ ได้ไม่กี่วันเองนะ เราก็เลยมาลองเล่นกันดูโอเคเราก็เผา copper ได้เยอะแหละ แล้วก็มา craft เป็นบล็อกเนาะ มาลองกันเลยดีกว่าว่ามันจะได้อาวุธหรือว่าของแปลกๆมาอีกหรือเปล่านะโอเคลองโยนไปดูดิให้ดูดีว่าแลกไปได้มั่ง เฮ้ย มันคือดาบ เฮ้ย มันคือดาบสายฟ้า Electroblade
เจ๋งมาก
ก็มันก็ยิงสายฟ้าได้อ่ะ ก็คลิกขวาที่เป้าหมายเป็นการยิงสายฟ้าใช่ไหม เพียงแต่ว่า damage มันเบาอะเนาะ
โอ้ยจะได้หันมาทางนี้เชียวนะ <laughs> ยิงไปทางโน้นนะอ้ำ
เดี๋ยวเราไปหาเหยื่อกัน เดี๋ยวเราจะลองใช้มงกุฎก่อนละกัน แล้วก็ crystal ball อย่าให้เล็งโดนนะ โอ้โห
โอ้โหหน้าทิ่มรัว
อ๋อบอกว่าไม่ได้เกิด <laughs> อุ้ยบรรลาโลกไปแล้ว แล้วก็ดาบ โอ้โห ฟันแล้วแบบว่าเหมือนโดนแบบไฟฟ้าช็อตฟ้าผ่าอะไรประมาณเนี้ย เหมือนไฟฟ้าช็อตมากกว่านะ
โหดเกิน แป๊บเดียว creeper ตายเลยอ่ะ
มันตุยหมดแล้วอ่ะ โอ้มันสู่ขิตกันหมดแล้วพี่เคน นี่นี่ก็ดีนะเนี่ย แต่ว่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน มันต้องเล็งให้ถูกนะ ถ้าเล็งไม่ถูกมันก็ไม่ตายนะ ถ้าเกิดใช้กับ Enderman นี่ก็จะลำบากนิดนึงเนาะ เพราะ Enderman มัน warp ได้ใช่ไหม มันก็จะเล็งลำบากหน่อยนะ เดี๋ยวเราก็จะทำประตู Nether นะคะ ไป Nether กันเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปตามหา soul sand กันด้วยนะ
ในเวลาถล่มนรกกันแล้วบอกเลยเจ้าพวก Enderman ต้องน้ำตาร่วงแน่นอน
เขาบอกว่ามังกรต่างหากเราที่ต้องน้ำตาร่วงนะ มันบอกไอ้สองคนนี้มันมาอีกแล้ว <laughs> มันใช้มังกรเป็นตัวทดลองกันอีกแล้ว
มาทำไมกันบ่อยๆเนี่ย
<laughs> นี่ไง ได้ไฟแช็กมาแล้วล่ะ ไปเลยเปล่าพี่เคน
ลุยเลย
ไปเลยนะ เอิมค่อยๆเดินนะพี่เคน เพราะว่าไม่รู้จะไปเกิดตรงไหนนะ
อุ้ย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 ชเวบอกว่าจะลงที่ดีๆนะถึงแล้ว
โอ้โหโอ้โอ้ยระวังอย่าถอยหลังนะ
ฮะอะไรเหรอเออเออโอ้โหโอ้เกือบโอ้โหมินเมย์นิดเดียว
เดินหน้าเดินหน้า ขอบอกว่า โอ้ยเกิดแต่ละที่นี่เวียนหัวมากเลยอ่ะ
โอ้ยมินกว่านี้มีอีกไหมเนี่ย
เห็นแล้วอ่อนใจ <laughs> นี่ไง soul sand ที่เราต้องการ เราก็แลกมาเลยละกัน แลกมันตรงนี้นี่แหละ เราจะได้ขวดวิญญาณมาเหรอ ซึ่งเจ้าขวดวิญญาณอันเนี้ยมันสามารถตักเจ้าพวก monster เก็บไว้ในขวดโหลได้นะ เราก็กินมันเป็นอาหารได้เลย เราจะลองทำให้ดูนะ
ฮะอ้าวหาอะไรกินแปลกๆแล้วเหรอ
<laughs> ก็อันนี้มันเป็นขวดเก็บวิญญาณ ขวดเก็บ monster อะ
เดี๋ยวก่อนอ้อมจะกินทุกอย่างไม่เลือกหน้าไม่ได้นะ
เนี่ยเราคลิกขวาที่ monster ฟึบเราก็เก็บตัวมันเข้ามาในขวดเลยอะต้องเก็บให้เต็มมาถึงจะดื่มได้นะฟึบนี่สักสองตัวเนาะสองตัวก็เต็มขวดแล้วล่ะ
หายไปเลย อุ้ยสสสยองอ่ะ
ลองกินดูดิ รสชาติใช้ได้แล้วนะพี่เคน <laughs> แต่เขาจะลองกินอยู่นะ
แหละไม่เอาด้วยหรอกไม่กินหรอก อีกินลงไปได้ไงเนี่ย
โอ้ยอิ่มมากอิ่มกำลังดีเลยอะ <laughs> แล้วก็เดี๋ยวต่อไปเนี่ย เราจะไปหาดวงตา Ender กันนะ เอามาแถวป่าวับสีฟ้าก็แล้วกัน
เรามาแล้วเจ้าพ่อ Enderman
นั่นไง มาถึงก็เจอเลย ยิงหาเรื่องมันก่อน
โอ้โหตายเลยเหรอ drop ของด้วย
<laughs> ที่สองทีมันก็ตายแล้ว
ว้าวแจ่มไปเลย
เดี๋ยวเราจะต้องสะสม Ender Pearl เยอะๆเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวต้องไปเปิดประตู The End กันด้วยนะ ปึ๊บนี่ไงล่ะ หาดวงตา Ender เพิ่มเติมอีกหน่อยก็แล้วกันนะ เออเออเอออู้มันยังไม่ตายเมื่อกี้นี้มันวับหนี <laughs> ก็เดี๋ยวเรานะคะมาที่ปราสาท Blaze กันต่อเลยเนาะ เราต้องการ Blaze แท่งไฟเพิ่มเติมค่ะ เอาแล้วนะนี่เลย
ทีเดียวตายเล
Skeleton Wither ถ้าโดนนี้แบบตายเลยนะ
ย สุดยอด
เฮ้ยเจ้า Blaze ล่ะ Blaze ทีเดียวก็ตายเหมือนกัน
เจ้าเบสก็ตายเหมือนกันโอ้โหโหดเกิน
แต่ว่าพื้นอาจจะแหกเลยนะ <laughs> นี่ไงพี่เคนมันตายจริงๆอ่ะทีเดียวยิงได้ไกลๆนะ
อะไรก็ตามระหว่างใส่มงกุฎนี่อย่าเผลอกดชิปนะอ้อมพื้นบึ้มเลย้นะ
โอ ถ้าอย่างนั้นน่าจะยิงมังกรได้นะ เพราะว่ามันยิงไกลได้มากๆกันแหละ ยิงไปฝั่งคันนู้นยังได้เลยดูดิโอ้
ชีวิตดีดี
เฮ้ยมันยิงไกลมาพอกับ Blaze เลยอ่ะ <laughs> นี่ลองยิง Blaze ดูดิเอ้ยยิง Blaze ทีเดียวมันก็ตายเหมือนกันนะ
สุดยอด
แต่ว่ามันไม่ drop อะดิ สงสัยต้องใช้ดาบฟันนะเนาะ เอาแล้วนะ มีดาบเพชรก็ใช้ดาบเพชรก่อนละกัน นี่เลย drop ปะเนี่ย ต้อง drop ดิมันเป็นดาบเพชรปกติอะนะ
เฮ้ยแน่จริงก็ส่งมาอย่างนี้
นี่ไง ได้มาแล้ว แต่ว่าถ้าใช้เป็นพวกบล็อกคริสตัล diamond แล้วก็มันก็ไม่ drop อะเนาะเอาไม่เข้าใจว่าทำไมไม่ drop มันอาจจะเป็นที่ Data Pack ก็ได้นะ นี่ไง ใช้ดาบเพชรไปมันก็ drop เหมือนกันนะปึ๊บนี่งั้นล่ะลาก่อยนะเพื่อนๆ <laughs> หลังจากนั้นเราก็เดินทางมาที่ Stronghold กันต่อนะ ถึง Stronghold ล่ะ อุ้ยแต่แมลงสาบง่ามมันเยอะมากเลย
ก๊อกก๊อกก๊อกก็มังกรยังอยู่เปล่าฮัลโหล
อืมเดี๋ยวจัดการตรงนี้ก่อน เราจะเปิดประตู Stronghold นะคะ ไปที่โลก The End ไปสู้กับมังกรกัน แต่ว่าเราจะไม่ทำลายที่ฮิวเลือดของมังกรเนาะ เราก็จะใช้วิธีใช้ crystal ball ของ diamond เนี่ยแหละ จัดการเจ้ามังกรให้ได้ก่อนนะ
โอ้โหอะไรจะเหยียดหยามขนาดนั้นให้เก็บมังกรมั่ง
<laughs> เราอยากรู้ว่าเจ้า crystal ball เนี่ยมันฆ่ามังกรในที่ไม่ต้องทำลายฮิวเลือดได้หรือเปล่าแต่ลองดูดิโอ้โห
ยิงเลยยิงเข้าไป
เฮ้ย ถ้ายิงโดนเนี่ยเลือดมันลดเยอะมากเลยนะ ดูดิ โอ้โห
แต่มันยิงง่ายมากเลยนะไม่เหมือนธนูมันไม่ย้อยอ่ะ
ใช่มันไม่ย้อยมันพุ่งตรงไปยังเป้าหมายแหละ แล้วก็ยิงได้ไกลมากๆเลยนะ
เอาเลยเจ้ามังกรเองตุยแน่บอกเลย
อันนี้ขอบอกว่าแป๊บเดียวมังกรก็ตายแล้วนะ นี่เราต้องเล็ง แต่ว่าถ้ายิงไม่ถูกนี่ต้องรอ cooldown แป๊บนึงนะ
รับสบายเรียบร้อย
นี่ไงเรียบร้อย <laughs> อุ้ยคือดีอะอาวุธเนี่ยเฮ้ยพี่เค Datapack ตัวนี้แจ่มมาฮู้ฮู้
ของเขาดีจริง
ของเขาดีจุง ได้เลเวลมาตั้งเยอะ easy มกมก <laughs> ก็โอเคค่ะ วันนี้เราก็เล่น Minecraft เอาชีวิตรอด Data Pack ไว้แค่นี้ก่อนเนาะ ถ้าชอบ Data Pack แปลกๆแบบนี้แล้วก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วยล่ะ
และอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ
วันนี้ต้องไปก่อนแล้วนะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย